สำหรับข้อแปดนะคะก็เป็นการลบกันระหว่างจำนวนคละนะคะครูจันก็จะเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะก็คือนำล่างคูณหน้าบวกบนจะได้เศษตัวใหม่แล้วก็ส่วนตัวเดิมนะคะนำล่างคูณหน้าบวกบนได้เศษตัวใหม่แล้วก็ส่วนตัวเดิมนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างจำนวนแรกนะคะก็คือจำนวนสองเศษหนึ่งส่วนสี่เราก็จะนำสี่ไปคูณสองเป็นแปดค่ะแล้วก็นำแปดมาบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ กลายเป็นเศษเก้าส่วนสี่นะคะ ลบกับ ต่อไปนะคะจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนสามนะคะเราก็จะนำสามไปคูณหนึ่งได้สามค่ะสามบวกสองเป็นห้าค่ะก็กลายเป็นเศษห้าส่วนสามค่ะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะมาพิจารณาที่ตัวส่วนนะคะปรากฏว่าตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะดังนั้นครูจันก็จะใช้วิธีการคูณไขว้นะคะมาช่วยในการพิจารณาซึ่งทิศทางในการคูณไขว้ก็จะเป็นแนวทะแยงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะเท่ากับ เศษส่วนตัวเดิมก็คือเศษเก้าส่วนสี่ ดังนั้นจำนวนหรือว่าตัวที่เราจะนำมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็คือเลขสามค่ะ เราก็นำสามไปคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ แล้วก็ลบด้วยเศษส่วนตัวเดิมของเขาก็คือเศษห้าส่วนสามนะคะ เราก็จะนำสี่ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ แบบนี้นะคะก็จะเท่ากับ เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดค่ะ แล้วก็สี่คูณสามเป็นสิบสองค่ะ ลบด้วย ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบค่ะ แล้วก็ สามคูณสี่ได้สิบสองค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะเราก็สามารถนำตัวเศษมาลบกันได้เลยนะคะดังนั้นยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบนะคะเท่ากับเจ็ดค่ะ ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือสิบสองค่ะสรุปว่าข้อแปดของเรานะคะจึงตอบเศษเจ็ดส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ